ลุ้นมาตรการช่วยเหลือกลางปี กลุ่มเปราะบางรายได้น้อยผู้สูงอายุผู้พิการมีมาตรการอะไรดูคลิปนี้ค่ะ ก่อนไปฟังพร้อมๆกันใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะทุกคนหลังจากที่ข่าวการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะคะจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้ค่ะ แต่ว่าในช่วงกลางปีนี้หลายๆคนก็บอกว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะ เราก็มาลุ้นกันล่าสุดมีข้อมูลมาแล้วว่าน่าจะมีมาตรการที่จะมาช่วยเหลือในช่วงกลางปีนี้สำหรับกลุ่มเปราะบางรายได้น้อยผู้พิการและผู้สูงอายุนะคะเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะก็ได้มีการประชุมครม.ชุดเล็กนะคะหรือเรียกได้ว่าเป็นการประชุมครม.ในส่วนของเศรษฐกิจค่ะซึ่งในที่ประชุมนะคะก็มีการพูดถึงว่าในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยมีการเติบโตค่อนข้างช้าค่ะจากข้อมูลดังกล่าวนะคะก็ทำให้มีความเห็นว่ารัฐบาลนั้นควรที่จะต้องมีการออกมาตรการช่วยเหลือนะคะกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงกลางปีนี้ให้ความช่วยเหลือก่อนที่จะถึงสิ้นปีก่อนที่เงินดิจิทัลจะมาถึงนะคะซึ่งเงินดิจิทัลเนี่ยมาช่วงปลายปีคิดว่าช้าเกินไปในช่วงกลางปีนี้จะต้องมีมาตรการมาช่วยเหลือก่อนนะคะจึงมีมติออกมาให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะไปเร่งออกมาตรการเพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือประชาชน2กลุ่มด้วยกันนะคะกลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มที่มีความจำเป็นที่จะต้องให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะคะเป็นกลุ่มที่มีความลำบากนะคะได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้ค่อนข้างยากลำบากนะคะก็คือในกลุ่มของผู้สูงอายุผู้พิการนะคะผู้มีรายได้น้อยกลุ่มเปราะบางและก็กลุ่มแรงงานนะคะซึ่งกลุ่มเปราะบางนั้นกำลังพึ่งพิงกลุ่มแรงงานอยู่นะคะกลุ่มนี้ก็ค่อนข้างลำบากนะคะก็จะเร่งให้ความช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางก่อนนะคะกลุ่มที่2นะคะก็จะเป็นการให้ความช่วยเหลือในกลุ่มของธุรกิจขนาดกลางแล้วก็ธุรกิจขนาดเล็กหรือว่า SME ค่ะทุกคนมีข้อมูลออกมาแบบนี้นะคะเราก็มาติดตามกันค่ะว่าในช่วงกลางปีนี้นะคะเดือนมิถุนายนเนี่ยจะมีข้อมูลข่าวสารอะไรเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือหรือกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับกลุ่มบัตรคนจนผู้สูงอายุผู้พิการนะคะแล้วก็กลุ่มแรงงานที่จะต้องดูแลกลุ่มที่มีภาวะพึ่งพิงกลุ่มเหล่านี้นะคะจะเป็นมาตรการอะไรยังไงนั้นติดตามความคืบหน้านะคะข้อมูลอัปเดตกันได้ที่เพจของเราเลยค่ะใครฟังมาถึงตรงนี้ก็ฝากบอกต่อฝากกดแชร์กันด้วยนะแล้วมาติดตามข่าวพร้อมๆกันแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ